ไหนใครยังไม่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนใหม่ คนเก่ามีหนาวหนาวร้อนร้อนๆจนไม่จริงโดนตัดออก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาไวกว่าที่คิดแน่นอน ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย ข่าว 3 TV สวัสดีครับผม ก็มีข่าวดีมาฝากอีกแล้วนะครับผมก็มีการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับบัตรคนจน เกี่ยวกับการลงทะเบียนใหม่นะครับผมที่จริงแล้วนะครับ มีคนถามผมว่าเฮ้ย บัตรคนจนน่ะทำไมมีเงินแจกมากมายนะ มีโครงการนั้นโครงการนี้ช่วยได้คนละ500 3 เดือน1,500ช่วยต่อค่าน้ำค่าไฟอีกปีนึง โอ้โห ช่วยรูดซื้อสินค้า 200 300 บวกใหม่ 500 เป็น 800 700 ทำไมเยอะจัง แล้วคนที่ไม่มีบัตรล่ะ แล้วเป็นคนจนล่ะ จะได้ทำใหม่เมื่อไหร่นะครับคำถามนี้ถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็ผมจะมาสรุปให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับ ผมคาดการณ์ว่า จะมาไวกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าต้นปี 64 นะครับผม แล้วก็แต่ที่แน่เท่าที่ฟังที่ประชุมนะ เท่าที่ผมจับใจความได้นะครับ เขาได้อนุมัติงบบางอย่างแล้วแหละ ที่ช่วยผู้มีรายได้น้อยนะครับ แต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นบัตรคนจนอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นการลงทะเบียนใหม่นะครับผม แล้วคนเก่ามีหนาวหนาวร้อนๆยังไงนะครับผม คนเก่ามีหนาวหนาวร้อนๆแน่นอนนะครับผม เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่หลายปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเอาลิ้นพันกันละนะครับ มีคนที่ได้บัตรคนจนไปแล้วนะครับ แล้วก็บางคนเป็นนักศึกษาจบมามีงานทำแล้ว มีเงินเดือนแล้ว มีรายได้เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็หลุดพ้นจากกับดักความจนนะครับ อาจจะถูกคัดออกหรือว่าเตะออกโดยอัตโนมัตินะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็รอออก มาตรการใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูความเหมาะสมของเขานะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ฟังคลิปข่าว3ทีวีเนี่ย ผมขอถามคำถามหน่อยนะครับ ตอนเนี้ย คุณถือบัตรคนจน คุณเป็นรายเก่า หรือว่าเป็นคนที่อยากจะสมัครใหม่กำลังรอสมัครกำลังรอลงทะเบียนนะครับ ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับผม แล้วช่วยบอกข้อดีข้อเสียของบัตรคนจนด้วยนะครับ มีแล้วดีไหม มีแล้วไม่ดีหรือเปล่านะครับ ผมจะได้รวบรวมข้อมูลตรงเนี้ยเอาไปพิจารณานะครับผม แล้วก็เผื่อคนของรัฐเขาผ่านมาเห็น เขาจะได้นำข้อมูลตรงเนี้ยไปพิจารณาว่าควรจะมีมาตรการอะไรช่วยเหลือต่อ หรือว่าควรจะมีการตัดมาตรการไหนออกที่ไม่จำเป็นนะครับ อย่างเช่นเรื่องค่ารถค่าลาเนี่ย500 บาทเนี่ย บางคนก็บอกว่าไม่จำเป็น บางคนก็บอกว่าจำเป็นนะครับ เข้ามาทุกเดือนเดือนละ500ไม่เคยได้กดใช้เลย เพราะว่ากดเงินสดไม่ได้ ใช้รูดซื้อขออภัยครับใช้รูดจ่ายค่ารถได้อย่างเดียวนะครับผม รถไฟ รถบขส BTS อะไรต่างๆนานาเนี่ย บางคนมันก็จำเป็นเนาะสำหรับคนที่ใช้ คนที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ อันนี้ก็เห็นใจนะครับ ถามมาเยอะนะครับผม สำหรับผู้พิการใจเย็นๆนะครับผม ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ข่าว3ทีวีนี่โอ้โห หาข่าวที่จริงอ่ะ อยากจะอัพข่าวไวๆนะ แต่มันต้องเช็คข่าวก่อนนะครับ อย่างข่าวเนี้ยที่จริงผมต้องอัพตั้งแต่ 2 วันก่อนละ เพราะว่า เช็คให้แน่ใจก่อนว่าชัวร์หรือเปล่าเขาอนุมัติไหมนะครับแต่มีคนกดดันผมเยอะถามเข้ามาเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยผมก็เลยต้องออกมาพูดนะครับผมว่า อาจจะมาไวกว่าที่คิดแน่นอนเพราะว่ามีการอนุมัติงบแล้วนะครับ การช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยแต่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นบัตรคนจนหรือเปล่าแต่ 50-50 ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเตรียมตัวลงทะเบียนนะครับผม เขาก็บอกลงทะเบียนตั้งแต่ปลายปี 63 ไล่มา จนท้ายปีเนี่ยจะบอกว่าตุลานะครับตุลานี่ก็มีมาตรการคนละครึ่งเข้ามาแทรกก่อนนะครับก็เลยเลื่อนไปต้นปี 64 แต่ผมคิดว่าน่าจะไวนะเพราะว่ามีการอนุมัตินะครับผม หลายโครงการไปนะครับ มาดูกันนะครับผมขอบอกคุณสมบัติไว้ก่อนเลยนะครับคนเก่านะครับผมที่ถือบัตรอยู่นะครับถ้าคุณสมบัติของคุณเนี่ยไม่ตรงตามเนี่ยคุณอาจจะเสี่ยงโดนตัดออกนะครับผมก็ขอให้ทำใจไว้ด้วยนะครับก็อย่าไปโกรธรัฐบาลนะครับถือว่าเราหลุดพ้นจากความจนแล้วนะครับผมใครที่มีคุณสมบัติตามนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคนจนนะครับผม6ข้อเนี่ยก็คือคุณสมบัติผู้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ1ต้องเป็นสัญชาติไทยนะครับผมอายุ18ปีขึ้นไปนะครับผมแล้วก็2ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับผม3มีทรัพย์สินทางการเงิน เงินฝากธนาคารสลากออมสินสลากธกส.ธนบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้หรือมีทรัพย์สินดังกล่าวจะต้องรวมกันไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ 4. รายได้ต่อครัวเรือนเป็นการ ประกอบพิจารณานะครับผม 5. ถ้ามีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณาถ้ามี 2-3 คันก็เรียบร้อยถือว่า ไม่ได้รับสิทธิ์ผู้มีสวัสดิการนะครับผม 6. ถ้ามีการถือบัตรเครดิตก็จะถูกนำมาพิจารณาเช่นกันนะครับคนถือบัตรเครดิตนี่ไม่ได้ถือว่าเป็นคนจนนะครับผม ก่อนที่คุณจะมีบัตรเครดิตได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ตรวจสอบแล้วแหละว่าคุณมีเงินเดือนเท่าไหร่คุณมีกำลังส่งเท่าไหร่คุณมีเครดิตเท่าไหร่นะครับอย่างน้อยบัตรเครดิตขั้นต่ำเนี่ยต้องมีเงินเดือน 12,000 15,000 ขึ้นนะครับถึงจะทำได้นะครับถ้าคุณมีเงินเดือน 12,000 15,000 ขึ้นเนี่ยแสดงว่าปีหนึ่งอ่ะคุณมีรายได้เกินแสนแล้วนะครับก็ไม่เข้าเกณฑ์นะครับผมก็ทำใจรอไว้นะครับผม อาจจะถูกตัดนะครับก็มีร้อนๆหนาวๆนะครับผม ในที่นี้นะครับขอพูดเพิ่มเติมนะครับรายได้ของครอบครัวเรือนมาประกอบ พิจารณานะครับก็พูดง่ายๆก็คือบ้านหลังหนึ่งอ่ะมี5คนอ่ะ ถ้าลูกคนที่1ที่2ที่3อายุ10เกิน18ปีหมดแล้วแต่ยังไม่มีงานทำ3คนนะครับ แต่พ่อแม่มีรายได้นะครับเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นทำงานเอกชนรายได้เกิน 500,000 ต่อปีเนี่ย ก็เอามาบวกกันนะครับทั้งครอบครัวเอารายได้ทั้งครอบครัวมาบวกกันนะครับผมจากนั้นก็หาร5นะครับสมมุติว่ามี5คนนะครับถ้าเกินแสนก็ถือว่าถูกตัดออกนะครับไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาแต่ถ้าถึงเวลาอีกทีนึงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่ก็เป็นไปได้นะครับก็รอชมดูนะครับผม โอ้โหเครื่องบินบินผ่านเสียงดังมากเลย ครับผม อ่ะคำถามที่ถามเข้ามานะครับถามประจำนะครับผมคนที่มีบัตรอยู่แล้วต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่นะครับผมคำตอบคือ อาจจะไม่ต้องลงใหม่นะครับผมเขาจะใช้ระบบในการตัดออกนะครับผมหรือว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะยกเครื่องใหม่หมดเลยก็ได้จะคัดกรองใหม่หมดอันนี้มันก็ใช้งบประมาณเยอะนะครับแต่ถ้าเขามีระบบบล็อกเชนหรือว่าอะไรมาตรวจสอบเนี่ยว่าใครมีรายได้เท่าไหร่แล้วตัดออกเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับผมส่วนคนที่ไม่มีก็ไปลงทะเบียนใหม่นะครับคนเก่าก็ใช้ไปนะครับผมถ้าใครหลุดพ้นจากความจนแล้วก็อาจจะโดนตัดก็อย่าโกรธกันอย่าว่ากันนะครับผมเพราะว่า รัฐบาลเขาก็ทำตามกฎเกณฑ์ตามหน้าที่ของเขานะครับผม ก็อยากให้คนจนจริงๆถือบัตรนะครับตอนนี้มีคนจนจริงๆอ่ะมาคอมเมนต์ใต้คลิปข่าว3เยอะมากบอกว่าไม่มีบัตรเลยบ้านนู้นน่ะมีตังแต่มีบัตรคนจนรูดซื้อสินค้ายิ้มหน้าบานอะไรประมาณเนี้ยเยอะแยะนะครับผมก็เห็นใจเนาะก็คือแบบ อย่าโกรธกันนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าข่าว3 TV เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าเป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับผมข่าว3 TV เป็นเพียงประชาชนคนนึงเป็นประชาชนคนธรรมดานะครับผมที่ว่างงานเตะไปเตะมาแถวบ้านนะครับผมก็ฝากไว้นะครับไม่ใช่ลูกลุงตู่ไม่ใช่หลานลุงตู่ด้วยนะครับไม่ใช่ญาติลุงตู่ด้วยนะครับ บางคนบอกว่าผมโอยลุงตู่เยอะเกินไปหรือเปล่านะครับผมไม่เคยโอยลุงตู่เลยนะครับผมแค่ชมว่ามาตรการไหนดีอย่างเช่นมาตรการทางรัฐเนี่ยมันดีดีจริงดีต่อคนจนนะครับมันอาจจะไม่ดีต่อคนที่มีตังค์นะครับผมก็คือคนเราเนี่ยถ้าไม่ถึงจุดที่แย่ที่สุดก็คือคงไม่รู้ครับว่าเงิน200 300ที่รัฐบาลให้มามันมีคุณค่าแค่ไหนนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับผมอย่าดูถูกคนจนนะครับผมสู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วขอเตือนภัยอย่างหนึ่งครับผมช่วงเนี้ยธกส.เขาก็ออกมาเตือนไทยคู่ฟ้าก็ออกมาเตือนนะครับมีไลน์ธกส.ปลอมนะครับผมไม่ใช่แค่ธกส.ปลอมหรอกเกือบทุกธนาคารนะครับมีไลน์ปลอมเอามาลวงนะครับ ลวงถามข้อมูลลูกค้านะครับของธนาคารนั้นๆนะครับแต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับผมเพราะว่า แอปจริงอ่ะเขาจะไม่มีการมาหลอกลวงถามข้อมูลเขาจะนำเสนอแค่ผลิตภัณฑ์ของเขาสินเชื่อของเขาไม่มีการมาขอแบบ ที่อยู่เบอร์โทร รหัสบัญชีรหัส ATM หรือว่าเลข ธนาคารอะไรเนี้ยไม่มีนะครับให้ ถ้าใครขอข้อมูลแบบเนี้ยตีไว้เลยว่าเป็นลายปลอมนะครับจำเอาไว้นะครับผม ส่วนไอ้พวกที่ว่าจ้างดูคลิปหรือว่าปล่อยเงินกู้ออนไลน์เนี่ยอย่าไปเชื่อมันนะครับผมมันเป็นพวกการพนันนะครับผมไม่ก็หลอกเอาค่ามัดจำนะครับผม ตีเอาไว้เลยมันไอ้พวกโกงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเงินกู้ออนไลน์เนี่ยอย่าไปโอนก่อนนะครับโอนก่อนเท่ากับโกงนะครับผมโอนปุ๊บมันหายเข้ากลีบเมฆเลยนะผมพูดไว้เลยนะครับผม ถ้าอยากกู้เงินน่ะแนะนำว่าไปติดต่อของภาครัฐดีกว่าไม่ว่าจะเป็นออมสินธกส.กรุงไทยนะครับอย่างน้อยดอกก็อยู่ในของภาครัฐรัฐก็ดูแลอยู่นะครับผมถ้าไปกู้นอกระบบเนี่ยรัฐมันก็ดูแลยากนะครับถามว่าคุมได้ไหมมันก็ยากนะที่จะคุมนะครับผม พอคุณไปกู้ใครไม่รู้นะครับนอกระบบนะ ฝากไว้แล้วก็ใครที่มีเงินสดเข้านะครับผมก็สามารถเปลี่ยนรหัส ATM ได้นะครับสำหรับคนที่ลืมรหัส ATM นะครับเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับผมมี3วิธีนะโทรไปสอบถาม 021092345 แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วก็วิธีที่3คือเปลี่ยนเองนะครับก็คือสอดบัตรเข้าไปกรอกรหัส6หลักนะครับเอาเท่าที่จำได้ถ้าจำไม่ได้ก็ใส่ตอง1ไปเลยนะครับผมแล้วก็3เลือก ลืมรหัสคู่บัตรนะครับแล้วก็ตรวจสอบเบอร์โทรถ้าเบอร์โทรนี้เรายังใช้อยู่นะครับก็กดยืนยันนะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านจากนั้นก็จะมีข้อความส่งมาเข้าหาเราก็คือ OTP นะครับก็กรอกไปนะครับเป็นยืนยันตัวตนนะครับ เฉพาะ คนที่ลงทะเบียนเบอร์โทรกับบัตรไว้เท่านั้นนะครับที่จะทำได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับใครมีคำถามสามารถสอบถามข่าว3 TV ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะหยิบยกคำถามของท่านมาอ่านออกอากาศในคลิปหน้านะครับเหมือนคลิปนี้นะครับที่ถามเข้ามาเยอะมากนะครับจนต้องทำคลิปออกมาให้นะครับผมถ้าไม่ถามนี่คือไม่ทำนะครับผมเดี๋ยวรายต่อไปนะผู้พิการผู้เกษตรนะครับผมผู้สูงอายุนะครับเตรียมตัวติดตามได้เลยนะครับถามเยอะเกินผมก็หาข้อมูลให้ไม่ทันเนาะก็เห็นใจหน่อยครับบางทีอ่ะข้อมูลมันมีเยอะนะแต่มันต้องกรองข่าวก่อนผมไม่อยากจะเอาแบบว่าพลาดไปโดนข่าวปลอมเอาแล้วมานำเสนอแล้วผู้ชมอ่ะ รับชมอ่ะมันจะเสียความรู้สึกนะครับผมเพราะว่าของผมเนี่ยไม่ซีเรียสอะไรครับเพราะว่าผมก็เฉยๆนะแต่คนดูคนฟังอ่ะถ้าได้พูดไปแล้วเขามีความหวังมีความการรอคอยนะครับ ถ้ารอแล้วไม่ได้ผลไม่ได้หวังเนี่ยมันก็ผิดหวังนะครับผมก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมเห็นใจผมจึงหลังๆมาผมจึงช้าหน่อยเพราะว่าช้าแต่ชัวร์เพราะว่าผมเอาเวลาไปกรองข่าวหาข่าวนะครับหาข้อมูลแหล่งที่มาให้มันชัดเจนนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามข่าว3 TV ไว้เลยนะครับเพราะว่าท่านจะได้พลาดสิทธิโอกาสต่างๆนะครับเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดแล้วก็เงินเกษตรกรชาวนานะครับภัยแล้งน้ำท่วมกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเราจะนำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้าถึงกันนะครับอย่างทั่วทุกสิทธิ์นะครับไม่ว่าสิทธิต่างๆที่รัฐบาลช่วยท่านนะครับเราจะนำเสนอนะครับอย่างเช่นคนละครึ่งเนี่ยเราก็นำเสนอให้ตลอดนะติดตามอยู่นะครับตอนนี้ก็ติดตามนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ข่าว3ทีต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆ ที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ